มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งจอบเบิ่งน้องธิดาลาวค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าว เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเพิ่มเติมแนวเพิ่นอยากบ่นี่ เพิ่นให้ศิษย์พี่พ่อเคหุงข้าวเจ้าให้แล้ว บัดนี้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอาหารของเพิ่นอีกจักอย่างหนึ่งว่าซั่นเพราะว่ายายนี่แกงฟักใส่ไก่ มันก็อาจสิบ่ถนัดสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะเขาก็ต้องเฮ็ดอาหารที่เขาถนัดกินนำมาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกับข้าวเพิ่น ทำอะไรคะคนสวย
สากค่ะ
ป๊าดอันน้อยๆก็มีบ่เอาเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> บ่สะใจ
สากเอาซ้ำเจ้าของเอาโลด <laughs> อันนี้เป็นสากใหญ่สำหรับยายสิใส่ตำพริกตำข้าวคั่วเวลายายคั่วพริกคั่วข้าวคั่วเด้
หลายๆบ่
เอ้ยมันยังแหลกง่าย นี่เพิ่นตำพริกตำหนูสิตำพริกเฮ็ดหยังอะลูก
ผัดกะเพราค่ะ
อ๋อผัดกะเพราอะไรคะ
กะเพรากุ้งค่ะมันมี
โอ้เพิ่นสิผัดกะเพรากุ้งค่ะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะเนาะไปเบิ่งรสชาติเอาหอมหนูคือสิใส่หน่อยใส่ย่อยคือซะลูก
ใส่หลายมันเปลี่ยนค่ะ
โอ้ ใส่หลายมันเปลี่ยนว่าซั่นว่ามันใส่หอมค่ะพี่น้องนิดเดียว
ใส่อีกก็ได้นะคะ
นั่นน่ะหอมหัวใหญ่ๆก็มีนั่นเออปาดลงเออใส่อีกแกะเปียกมันด้วย คือหอมนี่มันสิเฮ็ดให้หวานตัวลูกเฮ็ดอาหารรสชาติอาหารสิออกหวาน หอมหัวใหญ่หอมแดงใหญ่ หรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นหอมแขกเนาะค่ะ หอมแขก
ร้องไห้
ร้องไห้แกะหอมบ่ ปาด ผัดกะเพราว่าซั่น แซ่บบ่แซ่บเนาะธิดาลาวเพิ่นสิเฮ็ดเอง แต่ว่าสิให้ผู้ใดปรุงให้
จะลุ้นกัน เพราะว่าผัดกะเพราเนี่ยมันใส่หลายอย่างมันจะทำให้เค็ม
เราก็ต้องใส่อันทีละน้อยๆไปก่อนลูกอย่าเพิ่งใส่หลาย เราต้องใส่อาหารเครื่องปรุงนี่แต่อาหารผัดนี่มันเป็นที่ เครื่องปรุงมันหลายค่ะคนมักสิผัดแล้วเผ็ดไปมักสิเค็ม เพราะว่าส่วนมากก็สิเค็มหลายคันคนเฮ็ดอาหารผัดเด้สำหรับผู้เฮ็ดครัว ที่บ่เอิ้นว่าบ่ชำนาญการก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าอย่างลูกอย่างหลานเฮ็ดบ่ได้นี่โอ๊ยมันเค็มจังแบบว่า ยายก็เลยคอยบอกว่าการผัด อาหารผัดนี่เราต้องใส่ เครื่องปรุงลงไปทีละน้อยก่อนอย่าเพิ่งใส่หลายยังใจเจ้าของเพราะว่ามันใส่หลายแนว ใส่ซีรสดีน้ำมันหอยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวไปซั่นเด้เพิ่นพากันใส่เข้าไปเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดอาหารให้เค็มไว ต้องค่อยๆปรุงอย่าใส่ทีละหลายเด้อว่าซั่นเขามาใส่ของเขาพี่เคก็ได้ เขาผัดเด้เขาบ่ใส่เกลือนำดอก <laughs> เขายังย้านเค็มอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเรายังจะมาเบิ่งหน้าตาการผัดของน้องธิดานะจ๊ะ เครื่องปรุงมาลงนะ เครื่องปรุงใส่เลย เอาหอมมา มีแค่นี้เหรอ
เป็นตาเผ็ดเนาะ
มาเผ็ด เผ็ดอีหยัง เอาแก๊สขึ้นหน่อยลูก คิดว่าสิแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บค่ะเพราะว่าบ่ได้ปรุงเอง
<laughs> เป็นคิดอยาก ธิดาลาวคิดอยากกินผัดกะเพรา หุงข้าวเจ้าเพราะว่าหมู่นี่กินนั่น แกงไก่ใส่ฟักค่ะสิแม่นบ่ถนัด
หนูถนัดเด้
ก็เลย
แต่ว่าอันหนูย่านกุ้งมันเน่าเสียก่อน
คือสิ
ว่าสิเอามาเฮ็ดตำมันก็เหลืองแล้วล่ะ
อ๋อ ก็เลยเฮ็ดมันสุก เอาเฮ็ดโลด เฮ็ดแล้วก็กินเด้อ นะคะ เพิ่นมักให้มีน้ำ แต่ว่าสิได้ใส่ข้าวเจ้าว่าซั่นว่า โอ้เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
เขาล้นมานี่บ่ได้อยู่ในหม้อเด้ ลงเหี่ยว
<laughs> คันล้นแล้วสิเหี่ยนบ่ เอ้อ คักเนาะ
ชิมดู
อ้าว
โอ้
จางหรือเค็ม เป็นยังไงท่านได้ใส่ชูรสเด้ เป็นยังไงมั่ง เค็มไหม
ใส่จาน
ใส่จานไปชูรสมาใส่นิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ชูรสเหยาะชูรสใส่นิดนึง
ชูร สดีใช่ไหม
อยู่ข้างนอกค่ะอยู่ข้างนอก
แป้งนัวเหรอคะ
ค่ะแป้งนัวค่ะโอ้ยเฮาว่าชูรสเพิ่นก็สิเอารสดีมาใส่ ต้องเว้าคำว่าแป้งนัวแค่นั้นแหละพี่น้อง น้องธิดา ไหนไหน เอาลง เยอะไปหรือเปล่า
เนี่ย อย่าให้อย่าได้
จานมาใส่ตอนนี้เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง จะแซ่บอยู่ค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ กำลังพาหัดพาเฮียนให้เฮ็ดหลายๆอย่างค่ะพี่น้องกับข้าว เวลายายสิบ่เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็สิพากันเฮ็ดเอาเองได้อันนี้บอกเพิ่นไว้ เอามา เอ้าทำไมใส่ถ้วยล่ะลูกไม่ใส่จาน ถ้วยก็ใบบักใหญ่เกินอาหารนิดเดียว
หนูเห็นน้ำมันเยอะ
โอ้ น้อยๆหนึ่ง
กุ้งตัวหนึ่งกับพี่ค่ะ ปกติไปซื้ออยู่หันได้แต่หัวมันได้เขาบ่ให้ได้ตัว
โอ้ยขายอยู่แต่ว่าเขาให้สองตัวสามตัว
เอากี่ที่
เอาเพราะมันขี้ถี่มันราคามันนำลูก ฮะ บอกพี่น้องมากินนำแหน่
มากินผัดกะเพรากุ้งนำกันนะคะ
หอมบ่ล่ะ
หอมหุยหุยค่ะ
หอมห่วยๆคักเนาะ
หอมจนกุยแล้วค่ะ
<laughs> เพราะว่าฉายาหนูวางได้ก็
เกาจะเหลิน
เขาจนเลินเพราะหยัง
เบิ่งแน่นี่เกายุงจะเหลินยุงกัด
ตีว่าแม่น้ำบ่อาบแล้วคัน เลยเกาจนเลิน
ไหม
<laughs> หือ ข้างนอกนี่มันอายเค กำลังแกงไก่ค่ะ แกงไก่หม้อนี่สิแซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้องเฮ็ดรวมมือกันหมดเฮียนเลย เป็นไดอ้าย
อันเว้านำผมนี่บ่ มันบ่ทันนัวผม
โอ้ยเอามาซิมก่อนมา หามันไก่ไม่ใช่สีตึง
ผมก็ใกล้ๆกันพุ่นแหละกับเรา
อ่อนนิดนึงอีหลีอ้ายเอาความนัวมาใส่ปลาแดก เอาฝาแดงก็ได้เอาฝาแดงเด้อปลาแดกอัน ไอ้ฝาแดง นัวอย่างน้อยก็สิแซ่บพอดีเลยค่ะพี่น้อง แกงไก่ใส่บักฟักใส่ผักชีลาวอุ้ยเข้าท่าเด้ค่ะ หอมห่วยๆเลยค่ะ
อืม
เอาเพิ่นล่ะ
อืมแถม
แถมมาซั่นเพิ่นว่า กดปุบๆอยู่ค่ะเปียโอ้ยเป็นตาแซ่บหม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ
กินนวดแล้วเนาะแม่
คักๆๆนัวอยู่ดอกมัน
ธรรมดานะ
จ้ะ ยังบ่แล้วเดะค่ะเคเพชรอนันต์นี่ต้องมีปลาแดกตอนจ้ำอีกโอ้ยอ้ายนี่กินปลาแดกเปียงคักคน ต้องมีปลาแดกทุกคาบ มากินข้าวนำกันเฮาบัดนี้ค่ะเตรียมตัวเลยเด้อค่ะเด้อฮะ
เนี่ยที่ไปกินเลยบ่อยู่ไส
บ่
ส้มไป
บ่แล้ว อ๋อ ด้านนั้นก็แม่นธิดาด้านนี้แม่นปรารถนาปูสาดอกดีๆลูกเอาถาดมื้อนั้นออกเคลียร์พื้นที่กินข้าวกัน หาผ้าขาวลูกหาผ้าขาวสายแล้ว
ที่แล้วก็ล้างถ้วยใส่กัน
เออก็พากันล้างสลับผู้สาว บ่ยากดอกล้างถ้วยพี่ปรารถนาพาเฮ็ดข้าวเดียวปึ้งปังปึ้งปังก็แล้ว อย่าปลาแดกโอ้ยมาเตะดังคักแท้ นี่สำหรับไอ้เคค่ะ ทุกมื้อต้องมีปลาแดกค่ะ หอมห่วยๆ เลยค่ะ
ไปกรุงเทพฯ สองมื้อก็มันใจขาดแม่
เออ บ่ได้กินปลาแดกเกือบตายแม่นบ่ลูก อุ้ย ตุยย้อนปลาแดกคักเนาะอ้ายนี่เนาะ
ไป
เอ้ย
ไปเพิ่นซื้อตำบักหุ่งมาสู่กิน โอ้ย แต่ว่าปลาแดกบ่อยากคักปานใด
ติ มันบ่ถึงแม่นบ่ลูก
แม่นครับ มันต้องจังซี่ครับ
มันต้องรสชาติ แต่ว่าอันนี้ตำปลาแดกนี่ถืกกินนี่เว้ย บืนหาเด้ ถืกกินปลาแดกนี่บืนหาเลยค่ะ นัว เอาไปเตรียมการกินข้าวนำกันเฮาค่ะพี่น้อง ด้านนี้แม่น้องธิดาลาวกับพี่ปรารถนากำลังจัด หาพาข้าวกินอยู่เดิ่นนี่ล่ะ มันยังบ่ได้ย้ายไปหลายหม่อง เฮายังบ่ได้เก็บของ ขี้คร้านเก็บหลายหม่องหลายบ่อน ว่ายายก็ได้ พาหลานกินง่ายๆ อยู่เดิ่นนี่ล่ะค่ะ ยังบ่ได้เก็บไปไกล <laughs> ตักแกงเลยลูก ท้องถ้วย ผัดอีหล่าก็เอามา บัดนั้นเฮาก็ยังเฮ็ดของหวาน คราวเดียวก็เฮ็ด แซ่อันนี้คราวเดียวก็ต้มขึ้นเลยค่ะ ก็เฮ็ดพาลูกพาหลานกินข้าวกันค่ะพี่น้อง ยังกันมากินข้าวนำกัน